วันนี้เราจะมาทำดอกกุหลาบจากใบพลับพลึง ดอกกุหลาบจากใบพลับพลึงกันค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นเฉียงๆ นี้ เฉียงๆ แล้วก็หัวมาจากหาตัวเจ้าของ แล้วก็พลิกตัวนี้มาข้างใน แล้วก็หมุน หมุน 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 หมุนก่อนจ้ะ แล้วก็พลิกไปด้านหลัง พลิกก็หมุน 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 พลิกไปด้านหลังแล้วก็หมุนมือ พลิกข้างหลังแล้วก็หมุนมือ พลิกไปด้านหลังก็หมุนมือ เราอยากได้ดอกเล็กๆ เราก็ใช้ใบเดียว ใบพลับพลึงด่างจะพับกุหลาบได้สวยมากเลย เราจะมาต่อให้มันเป็นดอกใหญ่ ใช้สองดอกต่อ ตัวนี้มันแข็งเราก็ตัดออก พลิกแล้วก็หมุนมือ พลิกแล้วก็หมุนมือ พลิกแล้วก็หมุน นี่ค่ะ จะเป็นดอกใหญ่เรื่อยๆ อยู่ พลิกแล้วก็หมุน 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 พลิก พับดอกกุหลาบจากใบพลับพลึงด่างค่ะ ดอกกุหลาบจากใบไม้ อันนี้เราก็หมุนเนาะ ตรงนี้หมุนโคนๆ เห็นไหมคะ วันนี้ยายไม่มีแม็ก ยายจะใช้แบบด้ายพันเอา หมุนอย่างนี้เลยค่ะ หมุน สักสองทีสามทีก็แล้วแต่ สองทีก็อยู่แล้ว กรรไกรตัดออก ดอกกุหลาบจากใบพลับพลึง สวยไหมคะ ทำได้หลายดอกแล้วนี่ เวลาจัดช่อมันก็สวยเนาะ วันนี้เอาความรู้พับดอกกุหลาบจากใบพลับพลึงมาฝากค่ะ เวลามีกิจกรรมอะไรหรือใช้ในการประดับก็ใช้งานได้ค่ะ